สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็พบเจอกันตอนเที่ยงเที่ยงนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมากินทุเรียนกันเป็นทุเรียนนอกฤดูนะครับคุณผู้ชม ทุเรียนเนี่ยปกติเขากินสุกใช่ไหม
ใช่
และเราก็กินสุกมาเยอะแล้วนะครับผมคุณผู้ชม
โอ้โห
หวานอะไรอย่างบอกแปลก
หวานละ
วันนี้เราจะมากินทุเรียนดิบนะคุณผู้ชมนะ นี่ ทุเรียนลูกนี้มีน้ำหนักถึง5กิโลด้วยกันนะครับผม
หนักเปลือกว่ะ
หนักเปลือกด้วยหนักดิบด้วยนะทุก
โอ้โ
อ๋อโอ้
คน
ห
โห
เราจะมากินแบบ
แข็งโก้เลย
ดิบๆดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ้าวลุย เดี๋ยวพี่กินกัน
เอาไปทอด หวานไหม
มันก็ไม่ได้ถือว่าดิบมาก เหมือนกับ อะไรอะนุ่มๆอ่ะทุกคน
เออมันก็อันนี้นะ ต้องลอง โอ้โหไอ
ไหนแกะไม่เป็นอีก
แข็งมาก
แกะไม่เป็นอีก
เออ
เออแล้วผมแงะทำไมวะ
แกะไม่เป็นอีกอะ
ถึงว่าพี่เกมบอกกินของแปลกอะทุกคน
แปลกไหม
แปลกนี่คือ
รสชาติเป็นไง
แปลกเอา
กินเองอย่าถามอย่าถามไม่อยาก spoil
โอเค
เราก็แบบกินอย่างนี้บ้างเพราะว่าเรา
โอ้ย
กินสุกมาเยอะแล้วทุกคนเนาะ
หูใหญ่มากเลยอะ
นี่ คุยใหญ่แบบนี้แต่มันก็ไม่ถึงกับ
คุย
อันนี้หรอก
สุกไม่ได้ถึงกับดิบจนเกินไปไง
ไม่ถึงกับดิบมากนี่แหละพี่ว่าอร่อย
กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าพี่เกม
บาร่าบาร่าลองชิมบาร่านะ
มาละ
เอาเดี๋ยวนะ คนละแกนนะ
เฮ้ยก็ไม่ได้นี้มันก็ไม่ได้แบบดิบจนเกินอ่ะ
ไม่ได้ดิบเกิน
แปลก
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
แปลกอะ ไม่เหมือนทุเรียนอะ
แปลก
ฮะ
รู้สึกไม่เหมือนทุเรียน
โอ้ยโอ้ยเละเลยทุกคน เห็นหน้าไหมเห็นหน้ากันไหมประมาณนี้น่าจะเห็นหน้านนได้นะ
เหมือนขนมอะไรที่มันแบบ ขนมเลยนะ
แต่พี่ว่าอร่อยนะ
อร่อยเหมือนกันมันกรอบ
ๆมันกรอบๆอ่ะ
มันไม่แปลกหรอกทุกคน ทุเรียนดิบอ่ะ <laughs> พูดไปงั้นแหละครับผม
เอาไปต้มไหมพี่เกม
มันรสชาติอธิบายด้วย
หวาน
ชอบไหม
หวาน แต่ไม่หวานเท่าที่มันสุก
อันนี้
ก็แบบมันหวานกรอบๆน้ำมัน
โอเค
ถามว่าแบบไหนดีกว่ากันผมว่าแบบสุกดีกว่า
ใช่แบบสุกดีกว่าละ
ดีกว่าเยอะอะ แต่ว่าแบบนี้ก็กินได้ครับผม
คนที่ไม่ชอบเละน่าจะกินอย่างนี้ได้
คนที่ไม่ชอบกลิ่นแบบแรงๆอ่ะ
ใช่
ไปกินได้
โอ้เพิ่งสังเกตเมื่อกี้ตอนนั่งไม่มีกลิ่นเลยเนาะนอกจากจะไปดมไม่ใกล้อ่ะ
ไม่มีเลย
นี่ ฝั่งนี้บ้าง ทุเรียนนอกฤดูครับทุกคน อันนี้เป็นทุเรียนของบ้านเราเอง แล้วคราวนี้ผมไปซื้อมา แม่ค้าก็บอกว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่หรอก แต่ผมมาดื้อเอามา แล้วคิดไปคิดมา ไม่อยากจะรอแล้ว
กินดิบเลย
ดิบไปเลย <laughs> ไม่อยากจะรอแล้ว จัดดิบไปเลย แต่แม่ค้าบอกว่ามันสุกอยู่พูหนึ่งเนี่ย
ดิบ
พูเนี้ยที่เรากินเนี่ย
ไอ้ตรงที่ใกล้เม็ด
อันนี้นุ่ม อันนี้นุ่มแล้ว แต่พี่ผ่าไอ้พูที่มันใหญ่ๆเนี่ย มันยังไม่ได้นุ่มแบบนั้น อันนี้มันแข็งโป๊เลย
เขานี่
โอ้โห
โอ้โหแม่นเลย
เราเลยจะมากินของดิบกันวันนี้
มาแต่ไทยกินดิบๆจะอันมันอย่าขมวะนะ ไม่ขมหรอกมั้งพี่เกมเนาะ
มันจะจืด
ไม่ขมหรอก มันจะมัน
จืดมันๆนะ
ใช่ มัน วันนี้ก็เลยกะว่าจะกินทุเรียนสุก เดี๋ยวเราก็ได้กินทุเรียนดิบ
จะอะไรเนี่ย
กินทุกอย่าง
กินทุเรียนสุก
กินทุกอย่างเราอะจัดเลยดิ
อือหือ
ไหนก่อน มันติดปี
กิเปะ
<laughs> โอ้โห นี่ เป็นจังได
เว้ยนี่แหล้ว
อ่ะ
โอ้โห
จัด
เลือดแตก
นอน
<laughs> เลือดแตก
อันเนี้ยดิ ติดกิน
นิดเดียว คนไอ้กินทุเรียนมันต้องแตกทุกคนเลือดอะ
<laughs> โอ้โห
อืม
อร่อย
หอมนะ
ใช่
ของไอเกมมาขาวซิกเลยนะ
แข็งปากกันตรงเนี้ย
อืม
แข็งแบบแข็งเป็นตันเลย
อร่อยไหม
อร่อย แต่หวานน้อยกว่าอันเมื่อกี้
นะ
อันเมื่อกี้แบบหวานหวานหวานกว่านี้
ทุกคน มันครับผม ถึงมันจะไม่สุก แต่มัน
แต่ก็อร่อยเหมือนกันอ่ะ โอ้โหได้ยินเสียงก็อัน <laughs> คึบเลย
ก็อยากจะลองกินว่าฟีลมันจะเหมือนฝรั่งไหม
ฝรั่งเลยนะ
ฝรั่ง
อะไรคือฝรั่ง
มาแก้วอะ
อ๋อ
อ๋อ
บอกมาแก้วก็จบแล้ว
แต่เนื้อแบบหนามากอ่ะ
เยอะมาก ถ้าสุกนี่โอ้โหหวานเจี๊ยบอะดูทรงแล้ว
สุกน่าจะกลิ่นแบบหอมอ่ะ
พี่พามา
โอ้โห กระหายไอ้เกมมือโอ้โห
การที่เสียงน้องเกลียบ
ได้ยินเสียงเหรอ
อะไร
จืด
มันจืดให้เรา อึ๊บ หมดละอันนี้
วางได้ไหมเนี่ย
วางหันบนโต๊ะ
ลองก่อน
เนื้อเยอะมากทุกคน เนื้อเยอะมาก
อือหือ
โอ้โห ผูเท่าแขนเลย
โอ้โห
เอา
โอ้โห
อย่าไป นี่นะเนี่ยของแพงโอ้โหอาหารเออหืออะไร ของหากินยากนะเนี่ยของนอกฤดูอ่ะ
กินไปกินมาเหมือนมันเลย
มัน
ที่ยังไม่ได้ต้มอ่ะ
ใช่มันที่ยังไม่ได้ต้มอ่ะ
กินสุกมาเยอะแล้วกินดิบบ้าง
ไม่คิดว่าดิบมันจะอร่อยขนาดนี้นะไม่งั้นผมกินดิบมาตลอดเลยนะ
มีงี้ด้วยเหรอ
โหเนื้อแบบสุดยอด
โหเบลอเลย
มัน
น่ะนุ่มมันนะ จิ้มน้ำตาลนะ
หวานอยู่แล้ว
ก็มันๆไงแต่มันหวานไม่ค่อยมากก็จิ้มน้ำตาล
เลี่ยนเลยแหละ
ไหนเนี่ยเนาะจิ้มนิดไง
มันหวานอยู่แล้วมันหวานรสทุเรียนอยู่แล้ว
ตรงนี้นุ่มไม่เกินปูเนี่ย ข้าง กลัวซอกเข้าหน้าอย่างนั้นเนี่ย
เอ้ย จับขึ้นมา นี่ ของผม
อะไรครับเนี่ย
ของผม
นุ่มด้วยอันนั้นอะ อะไร คิดว่าจะให้ครึ่งหนึ่งโอ้แล้วเอาอันนี้แข็งๆให้ด้วยนะ
ใครเอาของอ่อนให้
แต่ก็ยังหวานอยู่
ใครเอาของอ่อนให้ทุกคนนะ
ตรงนี้ยังนุ่มอ่ะ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าตรงนี้หวานนะเราจะให้ทำไมเนาะ
ผมเนี่ยอันแข็งๆยังไม่หมดออกจากปากนะ
ยังเกี่ยวอยู่เลย ตะกี้
ถ้ารออีกสัก2 วันทุกคน อร่อยหวานมันพอดีเลย
แต่ไอหีบไง
วัยรุ่นใจร้อน
ซื้อมาวันนี้ใช่ไหมเรากินเลยโอ้โห
พอดีมันมีลูกนี้ลูกใหญ่อยู่ลูกเดียวทุกคน
อืม
นอกนั้นมันลูกเล็กไงมันก็ไม่พอกินสำหรับเราเนาะเราก็แบบ
ใช่
เกลียดมันจะมีอีกเจ้าหนึ่งไกลกว่านี้ราคา170แต่เจ้านี้200โลนึงอ่ะ ก็เลยเอาเจ้าเนี้ย
ขี้เกียจไปไกล
ไม่สุกก็จะกิน
เฟี้ยวจัดอ่ะ
เดี๋ยวจัด กินสุกมาเยอะไงมันก็มันอีกอย่างหนึ่งมันก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง
อร่อยคนละแบบครับ ผมได้อันหวานๆแล้วเนี่ย
สำหรับคนที่ ไม่ชอบกิน ไม่ชอบหวานจัด
อันเนี้ย
แต่ชอบความมันนำอะไรเงี้ย
แต่เราแท้ชอบทุกอย่าง
เราจะอะไรก็มาเถอะ
อันนี้หอมหวาน อันนี้เป็นยังไงครับ
อืมอร่อยมาก
มันเลยใช่ไหม
<laughs> อร่อยเลย เหมือนจริงๆนะเหมือนมันอ่ะ
นุ่ม
เหมือนมัน เอา
อันนี้นุ่มมากครับ
ดูเขายั่วเรา
ยั่วเราอะไรพี่ก็หวานนุ่มด้วยนี่
อันนี้ดูไม่น่ากินแล้วอ่ะ
อ่ะ
บอก
ปี้มัน
เอาไปเลย
เป็นไง วันนี้ กินทุเรียนดิบๆสุกๆอร่อยเนาะ
อร่อยเหมือนกัน
หวาน
โอเคนะครับผมเดี๋ยววันหลังค่อยมากินสุกวันนี้กินดิบไปก่อนนะทุกคนทนไม่ไหวครับเพราะว่า นานหลายเดือนแล้วไงเราไม่ได้กิน ก็อดไม่ไหวแล้วแกะกินเลยนะครับผมถึงแม้มันจะสุกจะดิบก็จะกินนะครับผม
คือนี่แหละกินทุกอย่างจริงๆ
ไปอิ่มแล้วก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แหมน้อยได้กินอย่างดิบๆผลไม้ดิบแน่เลยนี่
ไข่ดิบ
ไข่ดิบต่อไปไข่ดิบ